สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้เนาะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะมาพูดคุยกับทุกคนนะ อันนี้ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แต่จะมาพูดเรื่องว่าตอนนี้วีซ่าของไอไปถึงไหนแล้วนะคะการต่อพาสปอร์ตการนั่นการนี่ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เนาะพาสปอร์ตของไอนะคะได้รับแล้วนะคะได้รับแล้วนะคะแล้วเอกสารที่ประกอบก็พร้อมแล้วนะ แล้วก็ TLS Contact ก็ได้นัดแล้วเป็นวันที่ 14 นะคะ 14 แรกๆให้นัดวันที่ 13 แต่มันอาจจะไม่ว่างนะทุกคน นัดเป็นวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะคะไอก็จะไปทำวีซ่านะทุกคนให้มันจบเนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอยู่ใต้ตึกแบงคอกหรือตึกสาทรอย่างสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าก่อนที่จะได้การนัดของ TLS นะคะมันมีอยู่2อีเมลที่ส่งมาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ส่งมาให้ไอพอเข้าไปปุ๊บมันหาย เพิ่นเราบอกว่า ฉันเหนื่อยแล้วกับเว็บไซต์นี้มื้ออื่นเธอโทรไปเองแล้วกัน ว่าจากไหน ว่าเขา confirm การนัดของเธอหรือบ่เพราะตอนนี้ไอมีหมายเลขการนัดแล้วนะคะ แล้วไอก็จะโทรไปบอกหมายเลขพาสปอร์ตของไอเธอทำมาเองแล้วกัน เราก็ถอดใจแล้วแหละทุกคนไอก็เข้าใจนะคะ มันก็การเฮ็ดวีซ่ามันบ่ได้แม่นง่ายๆเลยทุกคน มันยากนะคะ มันรอเวลา มันหลายสิ่งหลายอย่าง มัน ถ้าสมมติว่าเราอายุบ่ได้หลายหรือเราบ่ได้ซีเรียสอย่างมันนี่มันก็อาจจะโอเคอยู่แต่พ่อใหญ่เราเป็นคนที่เหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ดั่งใจแกอย่างเงี้ย แกก็จะวางก่อน แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นก่อนอย่างประมาณนี้นะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้นะวันที่ 14 ใช่ไหมวันที่ 14 ไอทำวีซ่าเสร็จ ไอก็คิดว่าไอจะอยู่กรุงเทพอีกประมาณอีก2-3วันอยู่เพื่อที่จะพี่น้องจำได้บ่ที่ไอมีก้อนเนื้อเล็กๆ อยู่ในนมนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นเนื้ออะไรนะคะ เพราะว่าไอไม่ได้เจาะชิ้นส่วนตัวนั้น เอาไปตรวจตอนที่ไอตรวจอยู่โรงพยาบาลปิ้นสกลนคร เขาก็บอกแค่ว่าเป็นเนื้อเล็ก ๆ ที่ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากเอาออกเลยก็เอาออก หรือถ้าอยาก follow up ก็ follow up นะคะ แล้วตอนนั้นไอก็ ถ้าความเป็นจริงอ่ะคุณหมอจะโทรนัดไอนะจะเป็นเดือน ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาแต่คุณหมอก็คงจะงงในการที่แบบว่าแรกๆไอบอกไอจะผ่าตัดนะคะ แล้วทีนี้ไอยกเลิกการผ่าตัดเพราะตอนนั้นค่าผ่าตัดอยู่ที่ 14,000 บาท ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าไอก็จ่ายทั้งค่าประกันรถค่าประกันตัวเองค่าประกันแม่ มันก็หลายอย่างไอก็เลยยกเลิกในการที่จะผ่าตัดตอนนั้นก็เป็นการ follow up แต่คุณหมอก็ไม่ได้นัดโทรนัดไอไอก็ไม่ได้โทรไปหาคุณหมอว่า เออคุณหมอคะ สรุปแล้ว follow up ของเหมือนแบบ อายก็ยกเลิกในการผ่าตัด แต่อยาก follow up นะคะคุณหมอก็อาจจะลืมลงตารางหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วก่อนที่จะวันจริง นัดวันจริงอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะโทรหาเราก่อนนะคะว่า คุณผู้หญิงคะ คนไข้คะ มีนัดเข้ามาติดตามเรื่องนั่นเรื่องนี้แบบนี้นะ follow up เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบนี้นะทุกคน แต่รอบนี้เพิ่นไม่ได้โทรมาเลยอายก็ไม่ได้โทรมา เพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นการที่แบบว่ากระชั้นชิดที่อายจะเข้ามาทำวีซ่าด้วยเนาะอายก็ได้คิดว่าหลังจากที่อายทำวีซ่าเสร็จนะคะอายก็ ไป ผ่าตัดก้อนเนื้อนี้ออกที่กรุงเทพเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเล็กนะคะ ทุกคนมันขีดนิดเดียวนะคะเอาออกเนาะแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเอาชิ้นส่วนไปตรวจก็ไปตรวจได้ แต่พ่อใหญ่ แต่มันก็ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่บอกว่าประกันของเรานะมันเป็นการ cover ครอบครอบควบคุมครอบคุมเหรอควบคุม ผู้เป็นภรรยาและลูกด้วยนะ ในโรงพยาบาลที่เพิ่นดูแล ก็เหมือนแบบว่าโรงพยาบาลกรุงเทพหรืออีกโรงพยาบาลหนึ่งไอบ่รู้นะ อาจจะจ่ายแค่ 80-90%นะคะพ่อใหญ่เลยบอกว่าเออเธอก็ไปผ่าตัดในโรงพยาบาลนี้ แล้วเธอก็เอาบิลน่ะ มาให้ฉัน แล้วฉันก็จะไปเบิกประกันอย่างประมาณนี้นะไอก็จะใช้สิทธิ์ตัวนี้มันก็เป็นการที่แบบว่าเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย ขึ้นไปอีกนะคะทุกคนนะคะมันก็เป็นการที่เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกเนาะนั่นแหละไอก็เลยคิดว่าเออไอก็ในเมื่อที่จะมาอยู่กรุงเทพแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยู่กรุงเทพก็มีความสุขนะทุกคนจ้ะเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วคนโดยส่วนมากคนธรรมดานะ เขาจะชอบมีเพื่อนมีฝูงใช่ไหมแต่คนแบบไอเนี่ยไอชอบแบบสันโดษนะทุกคนไอชอบอยู่คนเดียวนะชอบอยู่คนเดียวมีความสุขในการที่แบบ ความสุขมันสร้างด้วยตัวเราเองนี่ค่ะนี่คือเป็นไอความสุขมันสร้างด้วยตัวเราเองไอสิไปใส่พี่น้องก็สิเห็นว่าไอสิไปใส่มาใส่คนเดียวนะแล้วก็สิมี เพิ่นถามนะพ่อใหญ่นะเพิ่นถามไอนะแล้วใครเราจะเป็นคนแบบว่าติดตามเธอตอนที่เธอไปผ่าตัดเนี่ยประมาณนี้นะเพราะว่าไอไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนี้เขาสิให้นอนหรือว่าอย่างแต่ว่าโรงพยาบาลพินที่อยู่สกลอ่ะเขาไม่ได้ให้นอนนะคะเขาบอกว่าอย่างต่ำแค่2-3 ชั่วโมง คนไข้พักไข้แล้วก็สามารถเดินทางกลับบ้านขับรถกลับบ้านได้เลยไอก็คิดว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพมันก็อาจจะ ง่ายกว่าเพราะหนึ่งคือไอไม่ได้ขับรถสองมันมีแท็กซี่นะคะไอก็เลยคิดว่ามันก็คงจะไม่ยาก แต่ว่ามีคำถามจากพ่อใหญ่ว่าแล้วใครจะ follow เธอ ใครจะมาเฝ้าไข้เธอไอเราบอกว่าเธออย่าลืมนะ ฉันผ่าตัดใหญ่หน้าฉันเนี่ย หน้าฉันเนี่ยฉันผ่าตัดแบบใหญ่อลังการอะ ฉันยังไม่มีคน follow up ฉันเลยอย่างประมาณนี้นะไอว่าแบบว่าอยากให้เพื่อนแบบว่าคิดหลาย ฉันก็ยังแบบว่า สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ อันนี้แค่แผลนิดเดียวอย่างแบบนี้เพื่อนบอกเออถ้าอย่างนั้นถ้าเธอคิดว่าเธอทำได้ เธอก็ไป หาหมอแล้วก็ผ่าตัดก็จะได้จบถ้าสมมุติว่า เพราะว่าไอรู้สึกว่าในความรู้สึกของไอน่ะ ถ้าสมมติจับอีกทางหนึ่งก็เหมือนมันเล็กลงจับอีกทางหนึ่งก็เหมือนมันใหญ่ขึ้นทางที่ดีเฮาบ่อยากให้มันมาก่อกวนหัวใจของเฮาเฮาตัดมันออกแล้วก็จบนี่คือความคิดของอายเนาะมันก็จะจบไปถ้าสมมติว่าเราไปต่างประเทศใช่ไหม เราก็จะ ไม่แบบ วุ่นวายกับไม่คาราคาซังกับตัวนี้แบบนี้นะถ้าถามว่าถ้าไปผ่าตัดที่โน่นดีไหมมันก็ดีแต่ว่าด้วยความที่ถ้าคนอยู่ต่างประเทศจะเข้าใจว่า ถ้า อยู่ต่างประเทศมันเป็นการที่นัดหมายนัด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 แบบนี้นะทุกคนมันช้ามันไม่เหมือนประเทศไทยมันมีโรงพยาบาลหลายแล้วมันสามารถที่จะ ถ้าเป็นไข้ฮา walk in ได้ถ้าเป็นอย่างให้ walk in ได้แต่ต่างประเทศนี่มันต้องเป็นแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนมันนานอ่ะ ทางที่ดีคือเรามาทำ บ้านเราดีกว่านะคะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องคอนโดคนถามว่า มีหลายคนไอขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเอเจนซี่มาให้ไอเพื่อที่จะขายนะตอนนี้นะคะไอก็ฝากไปที่2เอเจนซี่เนาะนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปกับเอเจนซี่ของเขาเลยนะคะทุกคนไอไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่าเขาจะตั้งราคาขายเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็เหมือนไอตั้งราคานี้เขาจะไปตั้งเพิ่มมันก็เป็นราคาของเขาไปแล้วเพราะไม่เกี่ยวกับไอนะคะทุกคนใครสนใจก็ทักมาหาไอก่อนแล้วไอจะบอกว่าไปเบิ่งกับคนนี้ได้เพราะว่าตอนเมื่อวานเนี้ย คุณเฟิร์นเพิ่นทักมาหาไอว่า คือการตลาดของเขาเนาะถ้าสมมุติว่าถ่ายไปแล้วมันเห็นแค่ เตียงใช่ไหม มันก็จะ ไม่สวยนะคะมันก็จะไม่สวยเพื่อนก็บอกว่าพี่ขออนุญาตม้างเตียงออกเด้ออย่างประมาณนี้พี่จะขอเอาเตียงออกนะคะน้องอายเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูไม่สวยอย่างแบบนี้ถ้าหลังจากนั้นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยพี่ก็จะให้อีกครั้งหนึ่งว่าสามารถได้เยอะหรืออะไรเท่าไหร่ประมาณไหนอย่างประมาณนี้เด้อค่ะเด้อจ้ะทุกคนเด้อนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เรื่องนี้น่ะ อายก็เลยคิดว่า มันเป็นความคิดของอายนะ เป็นความคิดของอายเฉยๆนะทุกคน เมื่อหนึ่งเนาะไอรู้ว่าเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะมันไม่มีอะไรแบบมาง่ายได้มาง่ายๆในโลกใบนี้นะไอคิดว่าตอนที่ไออยู่ประเทศไทยเนี่ยคอนโดยังขายไม่ได้เชื่อไอสิแต่วันที่ไอจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย แล้วอาจจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ใครไปเซ็นให้ถ้าจะให้ไอเอาโฉนดไว้กับ เอเจนซี่ ไอก็ ไม่ได้ไว้ใจใครขนาดนั้นนะคะแม่นอยู่ว่าเขาเอเจนซี่เป็นเอเจนซี่ที่ดีดีดีมากเลยแหละแต่ว่าเราไม่อยากจะไว้ใจใครแล้วเพราะว่าเราไม่อยากให้แบบว่า เรื่องอื่นๆตามมาทีหลังแล้วเราจะลำบากใจเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาโฉนดไปให้เขาใช่ไหม เขาสิเฮ็ดหยังบัดนี้เฮาก็บ่รู้แม่นบ่เขาบอกว่าเฮาขาย ก็คือขายแต่ว่าเขาอาจจะเอาเงินให้เรา300,000แต่ว่าเขาอาจจะไปกู้ธนาคาร400,000 500,000ก็เป็นได้นั่นแหละนั่นแหละอายก็เลยว่ากับพ่อใหญ่ตัวนี้พ่อใหญ่เราบอกว่า เธอไม่ต้องแบบ คิดอะไรเยอะนะคะ เธอเคลียร์ธุรกิจของเธอให้มันเสร็จให้มันสิ้นแล้วเธอลงมา เธอจะได้ไม่ต้องคาราคาซัง เพราะว่าในอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่าหยังมันสิเกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่าอะละ มีเรื่องว้าวุ่นหัวใจ เออ ถ้าสมมติว่าอายคิดนะ หรือว่าอายสิมอบฉันทะ ให้แอนอะเป็นคนไปเซ็นแทนนะคะ น้องแอนเขาก็มีธุระของเขานะคะเขาก็ขายน้ำปั่น เขาก็มีลูกที่จะต้องส่งลูกไปเรียนทุกๆวันมันก็ไม่ได้ อาจจะทิ้งโฉนดไว้กับเอเจนซี่มันก็ไม่ได้ไอก็เลยคุยกันเรื่องนี้กับพ่อใหญ่ว่า คอนโดเนี่ยเฮาสิเช่าก่อนบ่จะเช่าโพสต์ขายก่อนบ่ แล้ว จังไดจังว่ากันอีกอย่างหนึ่งเราบอกว่าถ้าอยากโพสต์ขายก็คือโพสต์ขายไปเลยนะเฮ็ดให้มันแล้วให้มันเป็นสิ้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน เธอจังได้บ่ต้อง worry อย่างมากมาย ถ้าสมมุติว่าเธอไปฝากไว้นำเขา เธอไว้ใจเขาได้เหรอ ใช่ว่าเขาเป็นเอเจนซี่ระดับต้นๆที่อยู่ในมุมตัวนั้น แต่เราก็ ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เธอโอเคไหม เธอรับได้ไหมอย่างนี้เราก็บอกเธอไม่ต้องรีบ เพราะฉันรอเธอได้วันที่ 19เนี่ยฉันก็ต้องไป เรื่องไป follow up คุณหมอ ลูกฉันก็จะมา ฉันก็จะมีเวลาอยู่กับลูกเนี่ยประมาณนี้นะ คริสต์มาสลูกฉันก็จะมาเหมือนแบบว่าเรากับโฟกัสกับ สุดท้ายอะทุกคนเหมือนตัวไอแหละ สุดท้ายแล้วไอก็รู้ว่าคนที่อยู่นำไอน่ะตลอดก็คือครอบครัว มันไม่ใช่ใครนะคะ เออ ก็เหมือนเรานั่นแหละ เราก็คงจะรู้ว่าคนที่อยู่กับเราตลอดน่ะ มันบ่แม่นอายก็คือครอบครัว ถ้าเราสิไปโฟกัสกับครอบครัวเรา มันก็ไม่ใช่ความผิด เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเราบอกแล้วว่า เราก็เหมือนผ่านความตายมาแล้ว คนที่อยู่ด้วยบางครั้งไม่ใช่ลูกนะคะ แต่เป็นเพื่อนฉันที่ช่วยเหลือฉันนะคะ ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออโลกใบนี้มันไม่อะไรแล้วมันบ่จีรังยั่งยืนนะคะ อยู่กับเธอฉันก็มีความสุข อยู่กับใครฉันก็มีความสุข แต่ฉันจะทำชีวิตปัจจุบันของฉันให้มันมีความสุขมากกว่านี้ โดยที่บ่ได้อาศัยความสุขจากใครๆ คือตัวอาย เออ นั่นแหละไอก็คิดว่าเออไอก็จะทำเหมือนพ่อใหญ่ที่แบบว่า ฉันจะมีความสุขโดยที่ไม่ได้ต้องการ สร้าง เอาความสุขจากใครๆ คือตัวเราเองอย่างประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ มาว่ามาพูดมาคุยมาจอยเนาะ เดี๋ยววันที่ 14 นะคะ ทุกคนวันที่ 14 ไอก็จะไปอยู่โรงแรมแถวๆสาทรจะย้ายนะ แต่โรงแรม ใครรู้จักโรงแรมแถวสาทรที่ราคาไม่เกินพันบ้างทุกคนแนะนำไอแน่เด้อเพราะว่าไอคิดว่าไอก็จะอยู่เกือบอาทิตย์เลยนะ ถ้าไอผ่าตัดอย่างประมาณนี้เด้อถ้าใครมีที่แนะนำที่แบบว่าวิวสวย convenient สะดวกสบายมี เซเว่นบ่ไกลอย่างนี้บอกอายได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นอายก็จะผ่าตัดแล้วก็ฟื้นตัวแล้วอายก็ค่อยกลับไป รอวีซ่าของอายอยู่จังหวัดสกลนครเนาะหลังจากนั้นจะไปวันไหนก็รออีก step หนึ่งจนพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าโอเคฉันให้เธอมาแล้วอายก็จังได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ step มันสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องกำลังใจจากพี่น้องล้นหลามอีหลีมาให้อายก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย